แล้ว Do not watch
ก่อนที่เราจะไปอยู่อ่า
ถือไปถือไป
Amanda Adventure ตอนที่หนึ่งจุดสามนะเอ้ยหยุดได้ไหมเออเราจะมาดูเราจะมาเล่นกันใน part หนึ่งจุดสองก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นหนึ่งจุดสามนะครับผมโอเค รูปภาพ
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
And I love apples. Do you like apples?
มามามา
I'm allergic to apples.
That's okay. You should never be afraid to try something new.
But we don't even know where the store is.
ก็จะไปเร็วหน่อย นะเพราะนี่เป็นตอนที่ผมขี้เกียจเล่น
Do you know where the store is? Yeah, that's right. Let's go.
ไป
We're at the store.
It sure looks crowded. Bah.
ไหนๆก็
And look, there are apples.
ไหนๆก็ มาถึงนี่แล้วนะครับผมอ่าผมขอไม่แปลนะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดแปลมันจะเยอะนะครับไปไปดูได้จากตอนที่หนึ่งนะครับผม
Can you see apples? Good job! Now we can make apple pie.
ไม่ ไม่ทำเว้ย ไป ส่วนรูปภาพเนี่ยนะครับผม ไอ้รูปภาพอ่าฝั่งนี้นะครับผมจะเป็นรูปภาพที่มันจะเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับผมมันจะมีทั้งคนจริงทั้งรูปภาพแบบนี้เซนเซอร์อะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายนะผมจะไม่ต่อด้วยตรงนั้น จะไปว่ารีบไปต่อดีกว่า
Oh, you. Okay, we don't have much time. Whatever you do, don't.
ผมต้องรีบไปเล่น
Hi everyone, I'm Amanda.
ตอนที่หนึ่งจุดสามนะครับผม
I'm Wooly.
ก็ยี
Today we're going to get meat for Grandma.
ไม่
But isn't Grandma a vegetarian?
เราไป ไอติม
Can you tell us where the butcher is? Can you tell us where the butcher is? The butcher?
เรื่องมากหล่อน
There it is. Let's go. Hello, meat man. Can you tell the meat man what we need?
โอเค ได้ได้ได้
Can you tell the meat man what we need?
โอเคโอเคโอเค
That's right.
จะดู episode ที่สาม episode ที่สองจุดห้าแล้ว episode ลึกลับได้ปรากฏขึ้นเรียบร้อยแล้ว ผมจะรีบผ่านตรงนี้ไปเร็วนะครับผมจะไปเล่น chapter สิบเอ้ยผมจะไปเล่นอันใหม่ละ <coughs> นี่ ในนี้นะผมที่ผมต้องมาดูนะผม มันตัดจบไปเลยนะครับผม ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ได้ยินเสียงก็ต้องขอโทษอะไรไว้ด้วยนะครับ <coughs> แต่ว่าในวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ต้องไปเล่นกับต้องไปเล่น เกม Amanda The Adventurer ตอนที่ หนึ่งจุดสาม ให้ดูแล้วนะครับ ต่อไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย